นะครับมันก็มีปัญหาพอตกพกค่ำมาเนี่ยนะครับมันมีน้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยยุงก็เริ่มมาเยอะนะครับผมคิดว่ามีปัญหากันทุกบ้านสูตรนี้สามารถใช้กับทุกบ้านบ้านจัดสรรหรือบ้านที่ไหนก็ได้นะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับในการไล่ยุงนะครับผมที่ มีอยู่ในครัวเรือนหรือมีอยู่ในครัวนะครับอุปกรณ์นะครับก็มีนะครับหรือวัตวัตถุนะครับจะมีหนึ่งน้ำส้มสายชูปกติยี่ห้อใดก็ได้นะครับที่อยู่ในบ้าน อันที่สองนะครับ สบู่นะครับที่อยู่ในห้องน้ำของเราเองนะครับผมอันที่สามก็คือน้ำตาลนะครับจะเป็นทรายขาวทรายแดงได้หมดนะครับผม นะครับแล้วก็กระปุกนะครับ อ่าลูกสาวมาแล้วเดี๋ยวจะยุงกัดเดี๋ยวจะทำยาไล่ยุงให้นะลูก อ่ายุงเริ่มกัดลูกแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเขียงนะครับแล้วก็มีดนะครับ
ป้าเธอดูทางหน่อย
ได้จ้ะมาจิ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้สบู่นะครับแล้วก็มีดนะครับหั่นเฉือนให้เป็นบางๆนะครับ ไอ้สบู่นี่ไม่จำเป็นนะครับต้องยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเราเฉือนมันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับเอาทวนกันอีกทีนะครับก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ สบู่นะครับน้ำตาลนะครับสามอย่างเท่านั้นเองนะครับ เราก็ดูนะครับเราเฉือนมาปริมาณตามกระปุกของเรานะครับหรือตามพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้กระปุกใหญ่เราอาจจะเอาอาจจะเอาสักครึ่งก้อนนะครับผม นะครับ เอาอาจจะเอาสักครึ่งก้อนนะอุปกรณ์ก็มีเขียงมีมีดนะครับมีช้อนมีกระปุกนะครับเอาไว้ใส่เท่านั้นเองนะครับนะฮะอันนี้ผมจะเอาสักครึ่งก้อนนะครับดูนะฮะหั่นอย่างเงี้ยนะครับสักครึ่งก้อน เพราะว่าเนื่องจากกระปุกผมใหญ่แล้วก็พื้นที่ผมใหญ่มากนะครับสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ หมอเหลิมการันตีนะครับโคกหนองนาการันตีเลยนะครับผมได้ผลนะครับเพราะเราทดลองแล้วนะครับวันนี้มาทำให้ดูนะฮะก็จะได้ปริมาณนี้นะครับนะครับได้ปริมาณนี้นะครับ ก็เอากระปุกที่เตรียมไว้กระปุกเนี่ยผมเอาแบบมีฝา นะครับใช้เสร็จแล้วเราจะได้ปิดได้แต่จะเอาแบบไม่มีฝาก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่ลงไปครับ เอา เอาใส่ลงไปนะครับเอาสบู่ใส่ลงไป นะครับนั่นหลานสาวมาแล้วนะครับ หลานสาวมาแล้วนะครับ อันนี้กำลังทำสูตรไล่ยุงให้อยู่นะครับใช้ได้ผลดีมากนะครับผม นะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ให้ท่วมนะครับ แค่นี้เองนะครับใส่ให้ใส่ให้ท่วมใส่ให้ท่วมสบู่นะครับ อ่าอีกวัตถุดิบหนึ่งนะครับก็คือน้ำตาล นะครับ น้ำตาลไม่ต้องเยอะครับแค่ จิบปลายช้อนแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็คือช้อน คนให้เข้ากันเท่านั้นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ นะครับ ไล่ยุงแล้วนะครับน้ำยาไล่ยุงของเรานะครับที่ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครทั้งนั้นนะครับผมใช้ได้กับทุกบ้านทุกครัวเรือนเราก็จะไปวางไว้ตามมุมต่างๆนะครับของบ้านนะครับนะฮะอย่างเนี้ยเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็วางไว้ที่โต๊ะนะครับเราคนให้เข้ากันแค่นี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ ยุงจะเริ่มบินหายไปเลยนะครับสังเกตได้เลยนะครับยุงจะหายไปเลยแล้วก็บางตัวก็จะมึน บินโชยไปโชยมาเงี้ยนะครับท่านสังเกตดูได้นะครับ นะอันเนี้ยที่ผมแนะนำให้เป็นฝาปิดเสร็จแล้วเนี่ยสมมติเรากินคุยกันเสร็จอะไรกันเสร็จจะเข้าบ้านนะครับเราก็ปิดเก็บไว้ใช้ในวันต่อไปได้นะครับแล้วเมื่อมันแห้งเราก็เติมน้ำส้มสายชูอย่างเดียวน้ำส้มสายชูไม่ต้องจำกัดยี่ห้อนะครับผมใช้ได้เลยนะครับอ่าเนี่ยนี่เป็นสูตรยากันยุงที่ใช้ได้ผลนะครับแล้วก็ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เป็นภัยต่อบุคคลในบ้านนะครับลูกสาวก็ใช้เพราะว่าที่บ้านนะครับที่ต้องสรรหาสูตรเหล่านี้ก็เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นบ้านสวนนะครับ ก็ทวนกันอีกครั้งนะครับสูตรที่ใช้ก็คือหนึ่งน้ำส้มสายชูนะครับสอง สบู่ สาม นะครับน้ำตาลนะครับแค่สามอย่างนี้เท่าเองนะครับใส่ให้เข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมก็ลองกันดูนะครับ ลองกันใช้ดูอันนี้ confirm ครับว่าได้ผลถ้าคลิปนี้เห็นดีมีประโยชน์นะครับก็แชร์ให้ได้ล้านวิวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมผมหมอเหลิมนะครับขอขอบพระคุณนะครับชาวโคกหนองนาขอขอบพระคุณวันนี้รายงานตัวแค่นี้นะครับผมมาลูกสาวมาบ๊ายบายนะไหมลูกบ๊ายบายไหมมาเร็ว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 ลูกสาวมาอ่าปลอดภัยจากยุงแล้วลูกสาวผมมืดแล้วอ่าบ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย <laughs> โอเคนะครับผมงานพบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับกับโคกหนองนาสวัสดีครับบ๊ายบายไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ